สวัสดีครับพ่อเรื่อง
สวัสดีค่ะ พ่อเรื่องค่ะ
มาแต่6 โมงเช้าสัมผัส6 โมงแลง
จักไปเฮ็ดหยังอยู่ติ
โอ้ ครับ โอ้มือนี่สุดยอดเลยคือคืนอีหลี
คนก็หลาย
ปูก็สิถือใจคักเนาะพ่อเรื่องเนาะ
งาน ใจคักปานยังปู
ครับ เพราะว่าก่อนในนี้ได้ยินพ่อเรื่องบอกว่า ปูฮอดพาไปฟังหมอลำ มื้อนี้พาหมอลำจริงๆเลยมาลำให้ปูฟัง มีทั้ง น้องพิมพ์กับมาลำให้เบิงใจบุญกระเซิงว่าสันโอ้ยมวนกรุ๊บเลย ครับ
ยังนี่ยัง
ยังอีกบ่ มายังไหนยังบัดนี้
เอาวันศีลนานี่สิขึ้นถวายผลหมากรากไม้ใหญ่นี่พอเรื่องว่า
โอ้ วันจันทร์แมน
วันจันทร์สิฮอดนี่
โอ้มันพอไง
เอาคือว่าสิมีฮอดหมอลำพุ่น
หมอลำ ก็ พอเรื่องเห็นบอกว่าได้รับปากรับคำกับปู่ไว้แล้วว่าสิเอาหมอลำซิ่งมาให้เพิ่นเบิง
วันจันทร์นี่วัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าสิไปเซ็นหมอลำซิ่งมาแต่นี้เดี๋ยวนี้
เอาผมมาสร้างว่าแต่บ้านนี้
ยังสั้นต้นมันมีเงินเนาะ
เช่นว่าเป็น ร้านขายเหล้าเนาะบาดนี้ไปเส้น
โอ้เส้นหมอลำจริง
สิไปเซ็นหมอลำซิ่งตัวก็จังก็เฮ็ดให้ปู่บ่ได้เด้
โอ้
แต่ว่าก็
โอ้
มี FC ลางคนเพิ่นก็โทรมาอยู่ดอกว่าซอยข้าวหมอลำซิ่งเด้อ100 200อีหยังหลายคนนั่นสินะเพิ่นว่าจังซี่
ครับอ๋อ
ซอยข้าวหมอลำซิ่งนำเด้อว่าซั่นหลายคนเขาเจ้าโทรมาอยู่เมื่อใดล่ะว่าซั่นก็เลยว่าวันจันทร์ที่ฮอดวันที่เท่าไหร่วะ
ครับ ครับ เมื่อนี้22 24ตัวครับวันจันทร์24
วันจันทร์24 จากนั้นแล้ว
ครับ
FC เนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางไหน
ครับ
อยู่ไกลอยู่ใกล้สำหรับมื้อนั้นนี่ถือว่าเป็นมื้อที่เด็ดกะมื้อนั้นเพราะเรื่องที่ฟันเม็ดเดียวเด้
มือดีๆฟันเลยบ่
แม่นมื้อนั้นละมื้อที่ฟัน บ่เสียเวลานั่นได้ซื้อว่าซั่น ฟันเลยเม็ดเดียวเลย
โอ้แสดงว่าเร็วตัวจัน
แม่นและอีกแนวนึงนี่
เร็วดิ
เพิ่นอยากให้ FC ผู้ใดที่มื้อนั้นนี่ อยากให้เขามาผลหมากรากไม้เนี่ยให้ซื้อมา ถวายปู่ซอยกันผลหมากรากไม้ยิ่งเยอะยิ่งดี
ครับผม
เพราะว่าบริวารเพิ่นหลายถวายผลหมากรากไม้มื้อนั้นปู่สิให้โชคให้ไส้ที่เด็ดฟันเม็ดเดียวว่าซั่น
อ๋อผู้อยู่ใกล้ มาได้ก็ให้เขามา
แม่น
ครับผู้ใดที่ติดตามเนาะ ติดตาม
โทรตามช่องเลยบอกว่าอยู่ไสพื้นที่นี่อยู่ไสสิเข้ามาร่วมผลหมากรากไม้เข้ามาด้วยตัวเองแห่งดี
ครับ ครับ
มาถือว่ามาขอโชคขอไส้น้ำเบิดมาขอพรบารมีจากปู่โดยตรงจุดธูปจุดเทียนเองเลย
ครับ ครับและที่สำคัญมาฟังหมอลำนำกัน
วันต่อ ฟังหมอลำจังไหนกันยังว่าสิไปเสี้ยนเขาไว้อยู่กันยังว่า
เอา
พอเรื่องเห็นเว้าตั้งแต่2-3 มื้อแล้วนี่คือว่าเสี่ยวหมอลำไม่เพิ่นว่าซั่น
บ่ อ๋อ
มาอย่างไหนคือว่าเสี่ยวหมอลำไม่เพิ่นซั่นหมอลำจังได๋ว่าซั่นดอก
ครับ บ่
เดี๋ยวนี้เขาก็มีเงิน500นึงหมอลำจังไดเขาสิเอา 30,000 พุ่นตัว
บุ้ย หมอลำน่ะ
โอ้ก็ลำสิ่งดนตรีสดเขาก็เอา 30,000 เบิดล่ะ
ครับอ๋อ
วันนี้คันว่าได้อีหลีก็สิ เปิดโทรศัพท์ให้ปู่เบิ่ง
อ๋อ
เปิดในโทรศัพท์ให้ปู่เบิ่งโลด
เอาเดี๋ยวกะจังใดกะนี่ล่ะวันจันทร์นี่ล่ะเดี๋ยวฮู้บ่ฮู้กะ สิเป็นจังใดกะ มื้ออื่นนี่ก็น่าจะมีเข้าแล้วล่ะ
เพราะว่า
นะครับ
FC เพิ่นก็ถามอยู่มื้อนี้เพิ่นก็มาเนาะมา
ครับ
ขึ้นผลหมากรากไม้มาจากกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็บอกว่าวันไหน
ครับ
ปู่จะปล่อยที่เด็ดว่าซั่นมาอยู่นี่มื้อนี้แต่เพิ่นก็บ่ได้เลขชัดเจนไปดอก
ครับ
เพราะเรื่องยังว่าฟัน
ครับยังบ่ทันได้ฟันธง
เดี๋ยวจะพาเว้าเด้อเพราะเรื่องให้ข่อยเว้ากันเด้อ
เอ้ยเว้ารถ
ข่อยเว้ากันเด้อ
ถ้ากันเว้ากันมันจบเนาะ
เอาแต่ว่าเว้าถึงเรื่องหมอลำ น่าจะมีผู้หนึงมั้งจากเพิ่นน่าจะ ได้ยินคลิปก่อนหน้าเคยเว้าไว้อยู่แม่นบ่
แม่น
เพิ่นว่าคือว่าสิมีหมอลำว่าซั่น เพิ่นซอยค่าหมอลำมา นิดหน่อย
วันจันทร์เลยครับวันจันทร์
กับพ่อ แบบว่าเนี่ย
ซอยมาเท่าไหร่ 10,000บ่
บ่ได้มีหลาย
โอ้ย
500ฮะ
500มึงเอาจังซี่500นี่
ไปหาเกียงก็นึงแล้ว
ได้เป็น1,000แล้วได้หางเครื่องผู้นึงเลยดิ
ครับแต่ว่าค่าผลหมากรากไม้ก็มีพร้อมอยู่ดิผลหมากรากไม้สำหรับ
บ่
ในส่วนที่ว่าที่เฮาคิดไว้ว่าตอนแรกเฮาสิไปเตรียมมาส่ำนี้ส่ำนี้ แต่ว่าในส่วนของเรื่องบอกว่ากะ ถ้าสิผู้อยู่ใกล้หรือผู้อยู่ไกลถ้าสิเข้ามาร่วมนำมาก็ได้หรือว่าสิอยาก จังไดสิอยากมาร่วมอีกก็บ่เป็นหยัง
ผลไม้นี่มีให้มันหลายๆ
ครับ
เนาะคันมีหลายๆโอ้ยให้ปู่ให้บริวารเพิ่นได้กินแต่ว่าวางสิ พอเรื่องเว้าสู่ฟังเมื่อเช้านี่
ครับ
ยายข่อยเว้าเด้อนะพันว่าซั่น
เอาให้ว่าซั่น
ปู่วางสิแล้วว่าซั่น
บ่ให้เว้า
คันผู้ได้ฟังหมอลำเนี่ยสิถือเบิดประเทศ
อืม
ว่าซั่นเด้
โอ้โห
อู้ เดี๋ยวผมฟังมาจังไดก่อนว่าไหมดูเมื่อกี้
คันผู้ได้ฟังลำซิ่งผู้ที่ให้เบิดถือเบิดประเทศ เลขนะสิให้โชคสิให้โชคว่าแม่นให้ถือดอกให้โชคเบิดประเทศ
โอ้สิให้โชค
แต่ว่าสิโชคในลักษณะใดนั้นเฮากับบ่ฟันธงละ
ครับครับ
เนาะ คำว่าโชคก็เฮาก็ตีสิเลขอย่างเดียวละเฮา
<laughs> เอามานี่ก็รถเกตก็กำลังสิมาเฮ็ดงานอีกครับผมมานี่ก็ได้สิได้จอดไว้ซะก่อนบ่จัก
ครับผม ครับผม
จอดรถไว้ซะก่อนเนาะ
จอดดับนะจอดดับเครื่องรถไว้สักก่อนเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
จอดรถไว้ซะก่อนขอ
เอาบัดนี้เฮาก็สิมาเว้าตั้งพอเรื่องเนาะ
ให้พอเรื่องบอกก่อน ครับผม
เว้าสู่ฟังแน่ว่ากำหนดการ เฮานี่สิ เป็นมื้อใดกันซะแท้มีแต่แอดมินเว้ากันพอเรื่องว่าเว้าจักเที่ยเว้าคักๆรถสูสิว่านี่ เอาลองวางดูพอเรื่อง
เอามันก็ที่ วันเนียงวัดจันทร์หุ่นตัวบ่
วันพระแม่นบ่ค่ะ
วันพระอันนี้
วันจันทร์
อืม
ปู่เพิ่นอยากฟังหมอลำว่าติ
งาน
ปู่เพิ่นอยากฟังลำจริง
ทำสิ่ง
แต่ว่าผมก็ว่าของซี่เด้อก็ คันได้เงินได้ทองซ้ำใด ได้เงินได้ทองซ้ำใดก็สิจ้างตามนั้นคันบ่ได้ลำจริงดนตรีสดนี่ก็ผมว่าสิเอาอิเล็กโทรน
อืมยังเป็นหยัง
จำตัวเนาะเฮ็ดตามมีตามเกิดเท่านี่ล่ะ
มีหางเคียงมานะ
งาน
เรา
มีหางเครื่องมี
ครับครับ
อืม
หางเครื่องมีหมอลองหมอลำให้
ครับ
เออ
เวทีนี่ก็สิเอาจัก3 บาทก็พออย่าให้มันใหญ่เลย
มันสิบ่ตกบ่
มันก็จำเป็นตัวเฮ็ดจังไดเนาะ
ตามกันตกไป ตกห้านไหม โอ้ยเสียไปฉีดเสียค่าเงินค่า
เวทีหน่อย
เวทีหน่อย
ฉีดยาอีก
สามว่า
เวทีหน่อยก็จังซั่นล่ะความหมายก็
ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่
เนาะ
หางเครื่องสองคนเนาะ
หางเครื่องสองคนก็ขึ้นเต้นทีละคนเด้
แล้วก็หมอลำผู้หนึ่ง ฮะ
ขึ้นเต้นทีละคนเอา
เอา โอ้ย
บ่เป็น มันจ่อ
มันจ่อขึ้นเต้นทีละคนเปลี่ยนกันขึ้นกันลงเอา
ผู้หนึ่งเต้นอยู่ข้างใต้ซะสันนะ เนาะ
เอาสั่นก็ได้
ครับ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก FC ใจบุญนี่เขาปล่อยคลิปนี้ไปนี่บุ้ย
ครับ
เอ้ยแอดเอ้ยโอ้ยแม่นแล้วบาดนี้ว่าซั่นค่อยก็ซอยเด้อผู้นี้ก็ซอยผู้นี้ก็ซอยเขาปล่อยแต่เบิ่งทำไมลงคลิปนี้ไปลงเบอร์โทรพร้อมเด้อ
ครับ
ลงเบอร์โทรพร้อม ลงคลิปนี้เราลงเบอร์โทรให้เพิ่นนำโอ้ยจะแม่นเพิ่นดีใจได้คันอยากให้ปู่ได้ฟังหมอลำบัดนี้เพิ่นว่าน่ะสร้างเป็นบ่
ครับ
หรือเพิ่นว่ามันก่อยหือก่อยว่าก็บ่จักหรอกว่า
มากันนะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยแรงน้ำใจเด้
ครับ
ในส่วนของ FC เนาะ
ครับ
กะที่เว้าตรงๆแล้วนี่ ถมดินเอิดเติดอยู่นี่มีแต่เงิน FC ล้วนๆ
ครับ
ถมดินเอิดเติดอยู่นี่
แมนอยู่
ตอนนี้จักร้อยรถอ่ะฮะ
แต่มือนี่60กว่าเลย
แต่มื้อนี้60ทั้งเบิดเป็นร้อยกูรถแล้วเนาะ
90แล้วก็มือนี่
เม็ดเดียว
ครับ
อีกตัวนึงหาใส่เอา
เออ
อันเนี้ย
มานี้เมื่อคืนเพราะเรื่องในส่วนของความฝันนี่มี ฝันแน่บ่หรือจังไดหรือว่าเมื่อคืนนี่รับดี
ขึ้น บ่ฝันขึ้น
โอ้ยมิดจริงๆเลย่
เพิ นบ่เข้ามาแต่ขึ้นก่อนอันรถไปฆ่ากอกลางน่ะ
แน่
อ๋อ
แน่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 เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวหลังจากฝันว่ารถไปค่าเกาะกลางครับ สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาครับ ก่อนหน้านั้นบ่มีเลข90ครับผม เลข90เพิ่มเข้ามาตอนที่พอเรื่องฝันว่า รถไปค่าเกาะกลาง ถูกต้องปะ
อืม
แต่ละแม่
เขาเพิ่ม90เข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าเขาเขียนเพิ่มเข้ามาในส่วนตัวบนนี้เด้เห็นปะ
ค่ะแม่น
ครับ
อันนั้นคือเป็นยางรถเนาะค่ะ
แล้วก็เมื่อพอเรื่องเน้นไปที่50ก็คือชอบส่วนตัวไปที่50มีสองอย่างดิที่เขา เน้นไปเมื่อวานคือ1เลขชอบส่วนตัวพ่อเรือง
ค่ะ
คือ50
ค่ะแม่น
2คือเลข90ที่ลดไปค่าเกาะกลาง
งาม
อืมเนาะ
แมนน้องเพิ่มมา2อย่างหลังจากเพิ่ม2อย่างมานี่แล้วมิดอิงติงเลย
ค่ะ ค่ะ
ฮอดบ่ฝันเมื่อคืนนี่ เอ๊ะฮือจังไหนฮือปูบอกว่า
สงสัยปู แล้ว
แม่นแล้วเด้อบอกฮือจังไหน
ค่ะ
เพราะเรื่องคิดว่าจังไดครับโอ้ยมีแต่ FC มีแต่แอดมินเว้า
<laughs> ว่า
FC กับสีไฮข้ออีกละ <laughs> ใจเย็นเด้อครับอย่าฟังให้กันนะเพราะเรื่องว่าจังไดแน่
ก็ ก็คิดว่าเมฆมันสิอยู่
ครับ
อย่างนี้นะ แต่หลังวันศีลจังนั่นกันมือนั่นน่ะมือวาย
มือหมอลำบ่ค่ะพ่อ
ครับ
เออ
มือถวายผลไม้น่ะเนาะ
แม่น
ค่ะก็คือวันจันทร์เนาะ
ไหว
มือแรง
24
มืออื่นก็สิ บอกปู่อีก
ค่ะ
ให้มาย้ำอีก
ค่ะ
ถ้าปู่มาย้ำอีกอะ คือ506น่ะก็ปู่มาย้ำก็บอกแต่ตัวเก่าจังซั่นน่ะ506
อื ม
506จังซั่นน่ะ
เหมือนเดิม
งวดที่ผ่านมา
แม่น
ที่ปูมานางเต่ง
แม่น
ไว้แน่นจริงๆ
มีเลขสองหางกันนี่ก็มี
ครับ
105
105
ครับ
กับ 506เท่านั้น
506
แมน
มีเลขสองหางเท่านั้น
นี่เลขสองหางแค่นั้น
ว่าบางหนึ่ง
ให้ว่าปูมาให้ความชัดเจน นะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ในส่วนแนวทางตัวเลขเนี่ยปูมาให้ไว้แล้วล่ะ ปูมาให้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่าเหลือแค่ความชัดเจนแค่นั้นเอง นะครับเนาะก็มีเอาตัวเลขนี่คือ ตอนแรกเลยปูมาให้ศูนย์ไปก่อนฝันแรกของพ่อเรื่อง
งาน
ครับแล้วการเลข3กับ5แลนวนหมุนไปหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไป
แม่น พร้อมเลขศูนย์อยู่
ครับแมน
เนี่ย
หลังจากนั้นมาพ่อเรื่องกะ มาฝันว่าอย่างรถหัวมันว่าที่แม่ลูกเล็กน้อย ครับแล้วเล่งไปที่เลขยางรถที่เขียนไว้ข้างบนก็มี80 90 17แล้วก็50ที่อยู่ตรงยางรถ
อืม
แล้วพอเรื่องกะ เน้นไป เขียนเลขในส่วนที่ว่าน่าจะเป็นได้ก็คือ350เลยเอาทั้ง3ตัวของปูมา
อืม อืม
ครับ350แล้วพอเรื่องตัดออกมาให้2ตัวคือ50 53 57ก่อน
อืม
แล้วก็ในส่วนเลขล่างคือ01 02แล้วก็70ซะก่อน
อืม
นะครับ70นี่มาจากงูแลนเขาหู้
อืม
นะครับนี่คือชัดเจนมากๆโอ้ยต้องปานนั้นดิ
โอ้คือรายละเอียดดีแต่ว่าไอ้
ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้พอเรื่องก็เล่นว่าชอบส่วนตัว50ครับ
ค่ะแมน
อืม
แล้วก็
นั่น
90รถซาเล้งไปติดอยู่ที่เกาะกลาง
อืม
เกาะคือเกาะกลางถนนก็เลยว่าเป็นเก้าห้อย
อืม
ค่ะ
อืม
ผู้ให้ศูนย์ยังไว้แล้ว
อืม
แมนค่ะ
เกาะกลางก็เป็นเก้า
อืม
ก็เลยเอามาใส่
90
90นี่
โอ
ค่ะ
้
ครับมันมาย่ำไปที่เลขอย่างรถหรือเปล่าเนี่ยมันมี90เห็นปะ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผมยังสงสัยอยู่อันไม่กันเท่ากระเด็นออกไปนอกรถนี่แหละ
อืม
แล้วเรื่องกลับไปเอากลับมาเลยค่ะ
แมนพอเรื่องก็ไปออกกลับมาเพราะไม่กันเท่าอย่าลืมว่ามันเป็นสี่แกแดเด้
ค่ะ
มันมีตัวเลขอยู่ข้างนั่น
ฮะ
มันมีตัวเลขอยู่ข้างนั่นที่ว่าสี่แก
แน่
โอ้ไม่กันเท่านะบอก
แดกัน
<laughs> โอ้ยโอ้ไม่กันเท่า
ไม่กันเจ้าอันนี้บอก
นี่ไม่กันเท่านะที่เด็ดออก
บ่มี
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ไปนะ ฮะแม่นอันนี้วะ
ไม่กระเท่าอันไหน
บ่แม่นอันนี้เด้เป็นไม้ไผ่เด้
เป็นไม้ไผ่
ว่า
ไม้ไผ่ธรรมดาเป็น
จ้ะไม้ไผ่
โอ้ยเนาะ
สี่แกแดเด้
แท่ง
คันว่าอันนี้คันเป็นอันนี้นี่อย่าตีเป็นหนึ่ง
ครับ
ตีเป็นศูนย์นี่เห็นว่ามุ่นมังกร
โอ้ <laughs> โอ้ไม่เท่าอันนั้นบอกตีเป็นศูนย์ลงกล้องนะครับ
ตีเป็นศูนย์กับเจ็ดหลังง่าย
ครับเอาสรุปว่ามื้อนี้มีแต่แอดมินบอกพอเรื่องบอกนิดหน่อย
ว่าเล่าจีดไว้แต่ฟันวันจันทร์
ครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า พอเรื่องต้องมีอยู่ในหัวแล้วล่ะสักอย่างหนึ่ง
มีแล้วเราสิฟันวันจันทร์ก็ยังว่าหา FC เข้ามาขอพรบารมีน้ำปูได้มาสัมผัสกับปูอีหลีเอาหรอมาฟังหมอลำน้ำกันเมื่อนั้น
ครับ
แล้วก็ที่ปล่อยเลยประกาศใส่ไม้เลยรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเลย เมื่อนั้นวันก่อน
ครับเอาก็มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับบัดนี้
เอาเบิ้งให้ผมเว้าเนี่ยบัดนี้เอาจังไดก็ ฝาก FC เด้อครับผมให้เข้ามาร่วมกันแห่งเขา มา แห่งมีโอกาสได้เข้ามาเท่าใดก็ มาขอโชคขอชัยขอโดยตัวเองจุดธูปจุดเทียนโดยตัวเองนี่ ขอโชคขอลาภน้ำเพลินเนาะ ขอบารมีน้ำปู ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้ใดอยากมาอยู่ไกลก็มาได้มีเวลาอีกมือกว่าหุ่นสองมือ ผู้อยู่ไกลก็มาได้ ฉะนั้นแล้วก็สิลงเบอร์โทรด้านล่างไว้ให้ กันผู้ใดมาบ่ถือก็โทร หาแอดมินโลด โทรหาแล้วก็ถามว่าอยู่ไสจังได สิมาฮอดได้จังไดสิมาซอยอีหยังจังไดก็ว่ากันไปอีกที่หนึ่งนะเอ้าตอนนี้ตัวว่านี่ก็ได้เนาะ
เบอร์แอดมิน หรือว่าลงเบอร์เดียว
โอ้เอาลงกับลงโทรให้เพราะเรื่องถือก็ได้ตัวเอา
อ๋อนี่คือเบอร์โทรแอดมินเนาะ
เบอร์โทรแอดมินสู้ซ่องเด้อนี่เด้อครับผม
เทียมาบ่ฮอดบ่ถึงบ่
กระเทียมมาหมอดบ่ถึง เบอร์โทรแอดมินทุกช่องนะครับชอบช่องไหนโทรช่องนั้นเลย
ครับเบอร์โทรแอดมินนะครับเนาะนี่คือทีมงาน ทั้งหมด นะครับที่อยู่กับพอเรื่อง
ครับผมนอกเหนือจากนี้ถือว่าเป็นตัวปลอม
อ๋อนอกเหนือจากนี้ถือว่าเป็นตัวปลอม
ถือนอกเหนือจาก นี้ไปถือว่าเป็นตัวปลอม
ก็ยังมีคล้องค่ะลืมเขียนคลองพารวยนะคะ
โอ้คลองพารวย
อันนี้ก็กำลังมาสมัครไหมอันนี้ก็ได้
สมัครไหม คลองพารวยเนาะ
นะคะแป๊บนึงค่ะ รอสักครู่ค่ะคลองพารวยคลองคอรอคอองคอง
ค่ะคลอง
เบอร์ค่ะ
094 2678 431
โอเคค่ะ ฝากเขาเรื่องถืออีกรอบนะคะ ทั้งหมดมี
อีกรอบหนึ่งเนาะ
แอดมินมี7คนนะคะ
ยินดีด้วยนะคะให้ถึงข้อด้วยค่ะ แม่
เออโอ้ยอ่ะนี่นะครับ ทีมงานครับผม บางคนบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหยังคือบ่ให้เบอร์โทรเพราะเรื่อง กานี่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผม เพราะว่า ขนาดแอดมินมีหลายคนปานนี้
รับบ่
ก็ยังรับสายบ่ทันครับ ถ้าเป็นผู้เรื่องผู้เดียวนี่โอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดบ่ได้ฮอดเลข